สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่รักทุกท่านพบกันเช่นเคยค่ะที่ช่อง Sawitta Channel ค่ะวันนี้นะคะสวยจะมา พาเพื่อนๆทำความสะอาดอีตรงที่เป็นสแตนเลสนะคะแต่วันนี้นะสวยมีตรงที่สกปรกมากนะคะเป็นคราบฝังแน่นนะคะคราบหินปูนนะคะคราบไคลนะคะแล้วก็น้ำยาที่เคยซื้อมาล้างก็ไม่ออกนะคะวันนี้สวยจะเอาวิธีที่ ของที่เรามีอยู่ในบ้านนะคะแล้วก็จะทำแบบ เข้มข้นนะคะเพราะว่าคราบหินปูนอะไรต่างๆที่มันเกาะสะสมนานๆนะคะจะทำให้ล้างไม่ออกขัดออกยากมากนะคะแต่วันนี้ออกง่ายนิดเดียวค่ะเพื่อนๆจ้ามาติดตามรับชมกันนะคะไปค่ะ วันนี้นะคะสวยก็จะลอง คือสวยเคยล้างแบบ เอาน้ำยานะน้ำยาล้างห้องน้ำเนี่ยราดราดแล้วนะคะก็ไม่ออกนะคะเห็นไหมคะว่าบางทีมันมีร่องมีรอยที่แบบ แล้วก็ทำให้อินเจ้าตัวเนี้ยลอกนะคะหรือบางทีดำนะคะเนี่ยคือไม่ออกเลยนะคะมีทั้งคราบหินปูนทั้งสนิมนะคะตามสภาพตามที่เห็นเลยนะคะมาดูกันนะคะว่าสวยจะทำได้ไหมนะคะวันนี้นะคะสวยก็จะทำแบบเข้มข้นก่อนนะคะมาค่ะ สวยจะใช้สองอย่าง นี่เห็นไหม น้ำส้มสายชูกับ เบกกิ้งโซดา นะคะเทลงใส่ถ้วยนะคะ อันนี้คือจะใส่ไม่เยอะมากเท่าไหร่นะคะเพราะว่าต้องการทำให้แบบข้นๆนะคะแล้วก็จะเอาแปะไว้ก่อนนะคะ ผสมลงไป พอเราผสมสองอย่างนี้เข้าด้วยกันใช่ไหมคะมันจะก็จะเกิดฟองฟูเลยนะคะเห็นไหมคะว่าเนี่ยเกิดฟองเห็นไหม เนี่ยเป็นฟองเลยนะคะ เอาแบบเข้มข้นเลยนะคะ มาทาแปะแปะไว้ก่อน เอาฟองน้ำดีกว่า ฟองน้ำลูก สวยต้องการที่จะแปะไว้ค่ะ เอาถ้วยรองไว้อย่างนี้นะเสียดาย แปะแปะ ลูบให้ทั่ว นี่นะคะหมดแล้วแล้วเราก็รอทิ้งไว้สักครู่นะคะเดี๋ยวเราค่อยมาดูกัน เดี๋ยวสวยจะลองเอามาขัดขัดดู อันนี้คือสภาพห้านาทีผ่านไปนะคะ แต่ว่าเขามองเห็นว่าเขาเงาขึ้นเนาะขาวขึ้นกว่าเมื่อกี้นะคะ อุ้ยอันนี้อะไร เป็นสกอตไบรท์เก่านะคะไม่ได้แข็งอะไร ดูเงาขึ้นเนาะ เออ ว้าว <laughs> ว้าว ไหนมาดูตรงนี้กันสิ ออกอยู่เนาะ ตรงนี้แน่นเชียวนะคะแต่ว่าก็ขัดเบาๆเองนะ สวยคำว่าแน่นนี่หมายถึงว่าเออมันมันเกาะหนานะคะ เริ่มจะละลาย เริ่มเห็นสี <laughs> เริ่มเห็นสี ไหนทีนี้ขาวขึ้นเนาะเดี๋ยวค่อยขัดกันอีกทีนะเดี๋ยวสวยจะให้ดูตรงนี้ก่อน ว่าจะเป็นยังไง ออกแรงไม่เยอะนะคะสวยเป็นคนที่แข็งไม่มีแรง เฮ้ยเริ่มเห็นสี เริ่มเห็น แน่ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวสวยจะขัดสักแป๊บเดียวแล้วเดี๋ยวสวยจะโปะไว้อีกทีนะคะ ตรงหัวน็อตนี่เป็นไงบ้าง มาโปะกันอีกรอบนะคะ เบกกิ้งโซดากับน้ำส้มสายชูเท่านั้นนะคะกับฟองน้ำเก่าๆของเราเช่นเคย นี่รอบสองนะจ๊ะ โปะลงไป ทำอย่างนี้มันข้นๆดีนะมันแบบว่าไม่ได้หยดนะ เขาก็จะไปเคลือบ อ่ะ โปะทิ้งไว้ก่อน โปะทิ้งไว้อีกสักห้านาทีเนาะเดี๋ยวเข้ามาดูกัน มาห้านาทีผ่านไปนะคะ รอบสอง เงาขึ้นเยอะเลยเนาะ อันนี้คือรอบสองแล้วนะจ๊ะ ยังไม่ได้เอาแปรงขัดเลยนะ เอาแต่ฟองน้ำขัดอย่างเดียว แปรงก็แปรงเบาๆนะคะเดี๋ยวจะกระเด็นเข้าตา หนูเป็นสาวแล้ว <gasps> ขาวขึ้นเยอะเลย อ่ะมาติดกำแพง ความเหนียวเหนียวมาติดที่กระเบื้อง หนูเป็นสาวแล้วสวยปิ๊งเลย นี่นี่ผลลัพธ์สองรอบดูดิ แต่สวยอยากจะได้ให้ขาวอีกอะขออีกสักรอบ ขออีกสักรอบนะจ๊ะ อยากเห็นความสวยที่แท้ทรูของเธอ ให้เยิ้มๆเลย ให้เยิ้มๆไปเลย โปะไว้โปะไว้โปะไว้ มารอบสามนะคะ นางงามสามเวที เออยิ่งขัดก็ยิ่งเห็นความดำเออ ไม่ใช่ว่าไม่ขัดนะขัดแต่ว่า ใช้น้ำยาแล้วมันน้ำยาขวดน้ำยาที่เราซื้อมัน มันมันไม่ออก โอ้ my god โอ้ my god ดูดิสิ่งสกปรก เหลืองเต็มเลยดูดิ เห็นไหมอือ อ่ะเอาออก อันนี้อะไรซิลิโคน อ่ะนี่คือนางงามสามเวที นางงามสามเวทีนะจ๊ะ อุ้ย ขอบดำเชียว ประสานกระเซ็น ล้างล้างล้าง โว้ ได้แล้วแหละคิดว่า นี่คือสภาพ นางงามสามเวที <laughs> เป็นไงกันบ้างคะเพื่อนๆจ๊ะ ดูโอเคไหม นี่ได้เห็นสีแล้ว ดีใจจังเลย เป็นอย่างไรกันบ้างคะเพื่อนๆจ๋าสวยหวังว่านะคะคลิปนี้นะคะจะมีประโยชน์แก่เพื่อนๆบ้างนะคะ ในการทำความสะอาดบ้านของเราให้น่าอยู่ยิ่งขึ้นนะคะเนื่องจากว่าบ้านที่สวยอยู่นะคะ จะอยู่ใกล้กับเขตทะเลนะคะซึ่งจะ น้ำค่อนข้างที่จะมี หินปูนเยอะนะคะแล้วก็บางครั้งน้ำก็ไหลไม่สะดวกสบายนะคะบางครั้งน้ำดำนะคะหรือบางทีท่อเราอาจจะมีการหยดการไหลลงมานะคะก็จะทำให้มีคราบเหล่านี้เกิดขึ้นนะคะแล้วก็ฝังแน่นขึ้นเรื่อยๆนะจ๊ะเพื่อนๆจ๊ะนี่คือเคล็ดลับดีๆอีกหนึ่งอย่างนะคะไปแล้วนะคะสำหรับวันนี้ชอบช่วยกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้สวยด้วยนะคะในการทำคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ